วันนี้น้องใจดีจะมาอัปเดตความคืบหน้าเส้นทางใหม่ ทางเชื่อมต่อในอนาคตที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกในการเดินทางจากกรุงเทพมาบางปะอิน และเชื่อมต่อจากบางปะอินไปโคราชได้อย่างรวดเร็วกันค่ะ โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองส่วนต่อขยายทางยกระดับอุตราภิมุข ช่วงรังสิตบางปะอิน หรือมอเตอร์เวย์สายใหม่หมายเลข ห้า ที่จะเชื่อมต่อกับดอนเมืองโทเวย์และจุดสิ้นสุดที่ทางแยกต่างระดับบางปะอินค่ะ ยังสามารถเชื่อมต่อการเดินทางเข้าสู่ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข หก หรือมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาได้อีกด้วยค่ะ ตามแผนงานจากกรมทางหลวงเส้นทางส่วนต่อขยายหมายเลข ห้า ช่วงรังสิตบางปะอินนี้จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งระหว่างนี้มอเตอร์เวย์สายบางปะอิน นครราชสีมากำลังก่อสร้างแล้วเสร็จไปเกินกว่าครึ่งทางแล้วค่ะ พร้อมเปิดให้ใช้งานได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ หากในอนาคตได้ดำเนินการเชื่อมต่อเส้นทางทั้งหมดนี้เสร็จแล้ว บางปะอินก็จะยิ่งเดินทางได้สะดวก ปลอดภัย การจราจรคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านสวยทำเลดีแถวบางปะอิน ต้องนี่เลย โครงการกรุ๊ปวิวอยุธยาสีโรจนะ เดินทางสะดวกเชื่อมโยงหลายเส้นทางด้วยบ้านคุณภาพจาก ITD Property ค่ะ